สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีในช่วงหัวค่ำนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่แวะเข้ามารับฟังข่าวสารทุกเรื่องราวของมี่อัพเสมอๆ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นประเด็นที่เราอยากจะนำเสนอเนาะ เพราะว่าในช่วงปีหน้าก็มีใครหลายๆคนนะคะ ที่เป็นฝ่ายของการปกป้องสถาบัน ที่มีการฟาดฟันเกี่ยวกับเรื่องของท่านอ้นและแสดงเจตนาที่ชัดเจนว่าสนับสนุนทางเจ้าฟ้าชายทีปังกร ก็มีการพูดกันนะคะว่าในปีหน้าจะมีการสถาปนาเจ้าฟ้าชายทีปังกร เป็นองค์รัชทายาทที่แท้จริง ดังนั้นไม่แปลกนะในช่วงนี้ก็จะมีการปฏิบัติหน้าที่ของทางเจ้าฟ้าชายทีปังกรเดี่ยวๆเลยนะ เพราะว่าอายุก็มีความเหมาะสมแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกันสักนิดนึงว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีการปฏิบัติพระกรณียกิจดังนั้นเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตาม เป็นฝ่ายที่สนับสนุนฟ้าชายทีปังกร หรือว่ารอการกลับมาของทางองค์พา หรือไม่ก็สนับสนุนทางท่านอ้น ก็สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะคะว่าคุณคิดว่าในปีหน้าจะมีการสถาปนาใครหรือเปล่า สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ดูที่ข่าวแรกกันนะคะ ข่าวแรกเนี่ยก็จะเป็นข่าวเมื่อประมาณ ห้า วันที่ผ่านมา เจ้าฟ้าชายทีปังกรเสด็จปฏิบัติพระกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ทุกคนจำได้ใช่ไหมเอ่ย ก่อนหน้านี้มี่เคยรายงานไปแล้วนะว่าทางคุณอั๋วจุฑาทิพย์สิริขันธ์หรือว่าหลานสาวของเตียงสิริขันธ์ได้ออกมาโพสต์ไว้ก่อนหน้านั้นนะคะก็มีข่าวน่าจะประมาณวันที่สี่ธันวาค่ะว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ไปคุกคามอั๋วที่บ้าน โดยคิดว่าอั๋วจะไปก่อวอร์ดหรือว่าจะไปป่วนในขบวนเสด็จ เพราะว่าตอนนั้นก็มีข่าวนะว่าทางเจ้าฟ้าชายทีปังกรจะเสด็จนครราชสีมา แต่ว่าทางอั๋วก็แปลกใจมากนะ เพราะว่าคือบ้านกับสถานที่ดังกล่าวเนี่ยมันอยู่ห่างกันห้าชั่วโมง แล้วจะไปเพื่ออะไร แล้วอั๋วก็งงเหมือนกันว่าในเมื่อม็อบมันก็หายไปตั้งนานแล้ว แล้วรวมทั้งตัวอั๋วเองเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวการเมือง เพราะทุกคนก็คงจะทราบนะคะว่าน่าจะประมาณช่วงปี หกสี่ ม็อบมันก็ค่อยๆที่จะหายไป ทุกวันนี้ก็จะอยู่เพียงแค่การต่อสู้ในเรื่องของคดีความของแต่ละคน แต่หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่มีข่าวแบบนี้ออกมา คนก็ตกใจนะคะว่าเอ๊ะ แล้วทำไมถึงต้องไปคุกคามนักกิจกรรมอีก ทั้งนั้นที่ว่าก็ไม่ได้มีข่าวคราวว่าจะมีการก่อม็อบหรือว่าจะมีการไป ป่วนในเรื่องของขบวนเสด็จแต่อย่างใดและสถานที่ก็ห่างกันตั้งห้าชั่วโมงด้วยซ้ำ ทีนี้ทางคุณอั๋วนะคะก็ได้ออกมาโพสต์อีกครั้งหนึ่งโดยบอกว่าตำรวจมาหาที่บ้านเป็นรอบที่สองเนื่องจากทางฟ้าชายทีปังกรจะเสด็จโคราช ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าจะใช้ระบบเยี่ยมบ้านเพื่อคุกคามกันไปทำไม ทุกวันนี้แค่อั๋วทำงานประจำก็เหนื่อยมากพอแล้วรอบนี้แม่ก็เลยใส่เสื้อเพื่อไทยไปต้อนรับตำรวจซะเลยไหนๆก็อยู่ในรัฐบาลพลเรือนละเห็นใจกันบ้างเถอะ ก่อนที่จะกลับนะคะก็เลยให้พวกเจ้าหน้าที่ที่มาคุกคามนั้นน่ะช่วยซ่อมรถไถให้ซะเลยดีกว่านะนี่ก็เหมือนกับเป็นการประชดนะเนอะว่าปัจจุบันนี้ก็เป็นรัฐบาลของพลเรือนแล้วนะเป็นรัฐบาลเพื่อไทยแต่ก็ยังมาคุกคามมันอีกซึ่งมันยังไม่ได้มีวี่แววเลยว่าใครประกาศว่าจะไปป่วนถึงขบวนเสด็จของฟ้าชายทีปังกรอันนี้มี่ก็งงเหมือนกันนะว่ายังคิดว่าจะมีม็อบหรือว่าใครจะไปก่อกวนอะไรอย่างนั้นหรออันนี้ก็แปลกใจมากเลยแล้วหลังจากนั้นนะคะก็คือเป็นตามข่าวของที่เรากำลังจะเสนอนี่แหละก็คือเมื่อห้าวันก่อนฟ้าชายทีปังกรก็เสด็จไปปฏิบัติพระกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติเสด็จทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาในโอกาสนี้พลตำรวจโทวัฒนาที่จีนผบชพสามพร้อมด้วยแม่ทัพภาคที่สองและผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเฝ้ารับเสด็จณสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวโรงเรียนคลองไผ่วิทยา จากนั้นในเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีเฝ้ารับเสด็จและร่วมปฏิบัติภารกิจผปภ ภายในบริเวณทัณฑสถานหญิงนครราชสีมาศูนย์เรียนรู้ทางด้านเกษตรอุตสาหกรรม ทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริก และศูนย์การเรียนรู้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาและส่งเสด็จกลับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา หลังจากนั้นก็น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ไปในงานเชียงรายดอกไม้งามปีที่ ยี่สิบเอ็ด ณ สวนสาธารณะหาดนครเชียงราย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย จากเมื่อสักครู่บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นการส่วนพระองค์ แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นจากคลิปก็คงจะเห็นนะคะว่ามีการปิดถนน มีการปิดเพื่อให้ขบวนเสด็จของเจ้าฟ้าชายทีปังกรนั้นได้ผ่านไปได้โดยสะดวก ดังนั้นมันก็อาจจะขัดแย้งกับสิ่งที่ทางการพยายามที่จะประกาศออกมา และเราก็เคยได้พูดเสมอใช่ไหมคะว่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เก้าแล้วแหละ ก็จะมีลักษณะแบบนี้มีการถกเถียงกันว่าจริงๆแล้วปิดหรือไม่ปิด ทางฝ่ายประชาธิปไตยก็จะบอกว่าจริงๆเราไม่เคยปิดเลย แต่ทางการก็จะออกมาบอกเสมอว่าไม่ได้มีการปิดขบวนเสด็จนะ คือท่านเนี่ยถ้าเกิดว่าไปงานราชการอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็ปิด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการส่วนพระองค์นั้นจะไม่ปิด ซึ่งมันก็ไม่น่าจะใช่เนาะเพราะว่า ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอหลายครั้งแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นทางเจ้าฟ้าชายทีปังกรหรือว่าจะเป็นทางฟ้าหญิงสิริวัณณวรีที่จะเดินทางไปทางภาคใต้อยู่ตลอดนะมีการปิดทั้งเกาะมีการปิดทั้งบนบกน่านฟ้านะรวมทั้งในน้ำด้วยปิดหมดเลยจะบอกว่าไม่ปิดมันก็คงไม่ใช่ดังนั้นคุณเห็นไหมคะว่าเวลาที่มีการถกเถียงกันเนี่ยฝ่ายของคนที่ปกป้องสถาบันก็มักจะออกมาบอกเสมอว่าโอ๊ยเดี๋ยวนี้ไม่ปิดแล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่ปิดแล้วแต่จริงๆแล้วถ้าคุณดูจากในคลิปคุณก็จะเห็นนะคะว่ามีการปิดขบวนเสด็จให้กับทางฟ้าชายทีปังกรจริงถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปปฏิบัติภารกิจก็ตามเป็นการไปแบบส่วนพระองค์ เดี๋ยวเราแวะไปดูข่าวของทางเชียงใหม่นิวส์กันนิดหนึ่งนะคะบอกว่าเฝ้ารับเสด็จสมเด็จเจ้าฟ้าทีปังกรทรงปฏิบัติพระกรณียกิจสำคัญเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ เมื่อวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก ธันวาคมในเวลา สิบนาฬิกาด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติเสด็จทรงทัศนศึกษา และปฏิบัติพระกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงรายระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้พลตำรวจโทกฤษธาพล ยี่สาคร ผบชพห้า พร้อมด้วยนายชรินทร์ ทองสุข ผู้ว่าจังหวัดเชียงรายพลตรีบุญยฤทธิ์ เกษตรเวทิน ผบมทบสามสิบเจ็ด นาวาตรีสมชนกเทียมเทียบรัฐ ผอทอแม่ฟ้าหลวงเฝ้ารับเสด็จณท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย อำเภอเมืองเชียงราย โดยเหตุการณ์ทั่วไปเป็นปกติ จากในคลิปที่เรานำมาเสนอให้ทุกคนได้เห็นก็คงจะเห็นนะคะว่าจริงๆแล้วก็มีการปิดถนนตามที่ประชาชนได้พูดถึงหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์กันจริง ต่อมาเป็นข่าวล่าสุดนะคะเมื่อ ยี่สิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมา เจ้าฟ้าทีปังกรเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศล เนื่องในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ณ วัดราชบพิตร ในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดราชบพิตร สถิตมหาสีมาราม ทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในเทศกาลส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และทรงสนทนาธรรมกับสมเด็จพระสังฆราช ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เพื่อนๆเห็นการเสด็จที่จังหวัดนครราชสีมาไหมเอ่ย อันนี้มี่ยังคิดอยู่เลยนะคะว่าการเสด็จของทางเจ้าฟ้าชายทีปังกรเนี่ยยังไม่อลังการงานสร้าง เท่ากับการรับเสด็จของท่านผู้หญิงอรอนงค์เลยนะคะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลายๆคนคงจะจำได้นะคะ ที่มีการปูพรมแดง ในการนี้นะคะที่เห็นของวันที่ ยี่สิบห้า ที่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยว่าค่อนข้างที่จะเงียบเหงา ไม่เอิกกระเริกข้าราชบริพารไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้มีการปูพรมแดงเลยด้วยซ้ำเพื่อนๆคิดเห็นต่อประเด็นนี้อย่างไร ยังนึกภาพที่ทางท่านผู้หญิงอรอนงค์เดินพรมแดงได้เลยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือความเคลื่อนไหวถึงสามงานนะคะของทางเจ้าฟ้าชายทีปังกร ก็เป็นการส่งท้าย แล้วก็ในปีหน้านะเพื่อนๆคิดว่าน่าจะมีการสถาปนาทางเจ้าฟ้าชายทีปังกรขึ้นมาเป็นองค์รัชทายาทหรือไม่ รวมทั้งในเรื่องของขบวนเสด็จที่มีการปิดถนน เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรต่อกรณีนี้ สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ